ดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทสำหรับคนที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ ไม่ล้มไม่ยกเลิกเดินหน้าต่อกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านดิจิทัลวอลเล็ตให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้แน่นอน คุณผู้ชมทราบหรือไม่คะ ใครที่ยังไม่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ ในการเข้าร่วมโครงการดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท รีบดำเนินการ พรุ่งนี้ค่ะ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะในการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท เตือนพี่น้องประชาชนพรุ่งนี้วันสุดท้ายค่ะ สิบห้า กันยายนนี้ใครที่ยังไม่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ รับเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทเฟสที่สอง ดำเนินการด่วนเลยค่ะ รัฐบาลจะไม่มีการขยายเวลาในการลงทะเบียนอีกแล้ว ส่วนรายละเอียดเป็นแบบไหน เดี๋ยวเราไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่องเลยค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทุกๆท่านนะคะ คุณผู้ชมทราบหรือไม่คะ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นวันสุดท้ายนะคะ ที่เปิดให้ลงทะเบียนในการเข้าร่วมโครงการ ดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ หลังจากนั้นนะคะรัฐบาลจะไม่มีการขยายระยะเวลาในการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการ ดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐอีกแล้ว หลังจากนี้คุณผู้ชมนะคะ ใครที่ลงทะเบียนถึงขั้นตอนที่สาม ก็รอตรวจสอบสิทธิ์ได้เลยค่ะคุณผู้ชม ว่าท่านเป็นผู้ที่ผ่านเกณฑ์รับสิทธิ์โครงการ ดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท หรือไม่ ในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ สถานะเป็นแบบนี้ถ้าใครขึ้นอยู่สถานะที่สาม แสดงว่าท่านลงทะเบียนสำเร็จแล้วค่ะคุณผู้ชม รอตรวจสอบสิทธิ์ในการเข้าร่วมโครงการ ดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท หลังจากนั้นวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อระบบแอปพลิเคชันทางรัฐเปิดสิทธิ์นะคะ ให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ สามารถตรวจสอบในการเข้าร่วมโครงการว่าท่านเป็นผู้ผ่านเกณฑ์หรือไม่นะคะ ถ้าสถานะวิ่งไปถึงขั้นตอนที่สี่ แสดงว่าท่านไม่ได้รับสิทธิ์ในโครงการ ดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท ท่านสามารถยื่นอุทธรณ์ได้ค่ะ ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐเลย แต่ถ้าท่านไหนนะคะที่ตรวจสอบสถานะแล้ว ปรากฏว่าวิ่งไปถึงขั้นตอนที่ห้านะคะท่านจะได้รับสิทธิ์ในโครงการ ดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท รอความชัดเจนในเฟสที่สอง วันแจกเงินรายละเอียดแล้วก็โครงการว่าจะแจกเมื่อไหร่แจกวันไหนจากทางรัฐบาลอีกครั้งหนึ่งค่ะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นฝากประชาสัมพันธ์ไปเลย ใครที่อยากจะรับเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐนะคะ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เป็นวันสุดท้ายนะคะ ในการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการแล้ว อยากได้รับเงิน ดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท อยากร่วมโครงการ ดิจิทัลวอลเล็ต ต้องลงทะเบียนค่ะคุณผู้ชม วันสุดท้ายนะคะ วันนี้เลยค่ะ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเลย แล้วหลังจากนั้น ยี่สิบสอง กันยายน ตรวจสอบสิทธิ์ว่าใครได้รับสิทธิ์ผ่านเกณฑ์ไม่ผ่านเกณฑ์ผ่านโครงการ ดิจิทัลวอลเล็ต ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้นะคะ จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
กลุ่มเปราะบางเนี่ยก็ขอขอให้มันชัดเลยเนาะหนึ่งก็คือมันมีสองกลุ่มนะครับกลุ่มแรกคือกลุ่มผู้พิการ สองจุดหนึ่ง ล้านคนนะครับกลุ่มนี้เนี่ยมีการผูกบัญชีกับทาง กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงมนุษย์เรียบร้อยนะครับคือเขารับเงินเป็นรายเดือนอยู่แล้วแล้วก็มีการโอนเงินเข้าบัญชีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้เนี่ยนะครับเมื่อวันที่เรากดปุ่มเนี่ยเงินก็จะโอนเข้าบัญชี หนึ่งหมื่น บาทเป็นเงินสดไม่มีข้อจำกัดใดๆ กลุ่มที่สองคือกลุ่มเปราะบางนะครับเป็นกลุ่มที่ ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับซึ่งประชาชนจะรู้อยู่แล้วว่าเขาอยู่กลุ่มนี้นะครับมีทั้งสิ้น สิบห้า สิบสามจุดห้า ล้านคน นะครับ เอ่อเราเราไปเอาข้อมูลมา มา intersect กันมารวมกันไม่ให้มันซ้ำนะครับก็จะคัดมาเหลือรวมแล้วทั้งสิ้นเนี่ย สิบสี่จุดห้า ล้านคนทั้งสองกลุ่มนี้จะได้รับเงินเป็นเงินสด เอ่อ เริ่มวันที่ ยี่สิบห้า เดือนกันยายน นะครับ ยี่สิบห้า เดือนกันยายนใช้เวลาประมาณทั้งสิ้น สี่ วันครับเพราะว่าระบบนี้มีข้อจำกัดในเรื่องของเอ่อการโอนแต่ละวันนะครับมันจะ limitation มันจะอยู่ประมาณวันละ สี่ ล้านกว่ากว่ารายนะครับ ทาง กระทรวงการคลังซึ่งเป็นผู้ตั้งโครงการก็ได้วางแผนไว้เรียบร้อยนะครับโดยในวันที่แรกคือวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนะครับกลุ่มที่จะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทคือกลุ่มผู้พิการทั้ง สองจุดหนึ่ง ล้านราย บวกกับกลุ่มคนที่เป็นบัตรสวัสดิการ ที่ถือบัตรประชาชนและลงท้ายด้วยเลขศูนย์ นะครับอันนี้วันที่ ยี่สิบห้า นะครับวันที่ ยี่สิบหก จะเป็นกลุ่มที่ลงท้ายบัตรประชาชนด้วยเลขหนึ่งถึงเลขสามก็มีอีกสี่ล้านกว่าราย นะครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด วันถัดไป ยี่สิบเจ็ด นะครับก็จะเป็นกลุ่มที่ถือบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลขสี่ ถึงเลขเจ็ดนะครับ สี่ ห้า หก เจ็ด สี่หลักนะครับ วันสุดท้ายจะเป็นวันจันทร์ครับวันที่ สามสิบ กันยายนจะเป็นกลุ่มที่ถือบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลขแปดและเลขเก้า
ไม่หมายความว่าสามสิบกว่าล้านคนเนี่ยถ้าพูดนี่ชัดเลยคือ ต้องรอความหวังปีหน้าถูกต้องไหมครับ
เงินมีแล้วส่วนหนึ่งไงครับเรามี หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน ล้านแล้ว
แต่คือหมายว่าเราต้องการจ่ายพร้อมกันทั้งระบบทั้งหมดเลยก็คือต้องรอปีหน้า
นะครับ ปีหน้าไหมปีหน้าครับปีหน้า
ปีหน้า
ไตรมาสแรกของปีหน้านี้ได้
อย่ากำหนดเวลาแบบเดิมเลยเดี๋ยวต้องมานั่งถามกันทุกอาทิตย์อีก <laughs> เดี๋ยวจะมาชี้เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ต้องมีคำตอบที่ชัดเจนออกมาแต่ว่าให้เวลากับมันนิดนึงครับ
อ่ะแล้ว